วันนี้เราอยู่ในรายการชอบยกเขียวไม่ชอบยกแดงนะครับผม
เออผมอยากรู้ว่าคนสมมุติว่าแฟนคุณนะครับแบบเวลาแบบ เออเขาเหี้ยอะไรดีวะสัส เอาใหม่นะครับก็คือเวลา สมมุติแฟนคุณใช่ไหมครับคนที่คุณชอบเนี่ย เวลาที่เขาแบบจะเดินไปไหนไปไหนเนี่ยเขาต้องคลานไปเนี่ยครับคุณฮิมชอบไหมครับ
โอ้ย คือบางทีมันก็อาจจะ มันก็ดูดีนะผมชอบอะไรแปลกๆนะผมให้เขียวเลย
ใช่ อุ้ยเขียวเลยเหรอครับ
แปลก แปลกแปลกดีครับแปลกดี ผมชอบอะไรแปลกๆโอ้ย
เขาคลานแต่เขาคลานเขาคลานแบบ เขาคลานแบบเขาแบบเขาคลานโดยใช้แค่มือนะครับ
เดี๋ยวคัน
ใช้แค่มือข้างเดียวครับ
คือมือยังไงเนี่ย <laughs> ข้างเดียว อะอะไรคือข้างเดียวครับคุณการอธิบายนะฮะ
ก็คือแบบเขาใช้มือเนี่ยครับคลานไปข้างเดียวครับแล้วก็เอาอีกมือหนึ่งล้วงกระเป๋าไว้ส่วนขานี่ก็คือชี้ลอยฟ้าขึ้นนะครับคุณเข้าใจไหมครับอันนี้คือคลานแบบที่ผมว่านะครับ
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ใช้ได้เลยครับแปลกดีครับแปลกดี
<chuckles> โอ้ชอบเลยนะครับเออถ้างั้นข้อต่อไปนะครับก็คือเวลาที่แบบคนที่คุณเขาชอบเนี่ยเขาจะซื้อของมาให้คุณนะครับเขาจะซื้อแบบ
เออ
เขาจะซื้อแต่แบบของที่แบบคุณเนี่ยชอบนะฮะแต่คือแบบแม่ง ไม่ใช่อ่ะคือแบบเช่นแบบว่าคุณชอบอะไรครับคุณนิม
อย่างผมสมมติผมชอบดื่มโกโก้ครับ
อะโกโก้อย่างงี้ใช่ไหมครับเขาจะซื้อโกโก้มาให้คุณใช่ไหมครับแต่คือโกโก้อันเนี้ยมันก็จะเป็นโกโก้จากที่อินเดียนะครับ
โอ้ยก็โกโก้อินเดียก็อร่อยครับ
ใช่ครับแต่คือเป็นโกโก้อินเดียที่แบบกินแล้วอะครับแล้วก็เอามาให้คุณกินต่อ
โอ้ยก็เราก็ ผัดกันกินบ้างไง
โกโกโก้มือสองอะครับ
ก็เราก็ผัดกันดื่มไง
กินกิน แต่คือแบบเออไอ้คนที่ดื่มมาก่อนเนี้ยไม่ใช่แฟนคุณนะครับ
เอ้าเราก็ทิ้งหลอดดิใช้หลอดใหม่ไงเอออ่า
คือ แบบ แน่ใจนะครับว่ามัน ว่าเขาจะไม่ได้ใช้หลอดอะ
เอ้า เราก็รับไว้ไง
อเอออื้อฮือเขียวเลย
รับความรู้สึกเขาไว้ดื่มไม่ดื่มเราก็ว่าไปเออ
อ๋อๆโอเคถ้างั้นเขียวแล้วกันครับเขียวแล้วกัน
เออ เขาอุตส่าห์เอาของมาให้เราเราก็ต้องรับไว้
อืม มึงก็แดกหมดเลยเนาะไอ้เหี้ยแม่งไม่สนหีแตกทั้งนั้น
เออ อ่าต่อไปครับ
อ่าได้ครับต่อไปก็ เวลาคุณนอนเนี่ยอย่างเงี้ย เวลาคุณนอนอย่างเงี้ยครับเขาก็จะแบบ เขาจะไม่มานอนด้วยนะครับแบบสมมุติว่าคุณนอนอย่างงี้มานอนแบบนอนหลับแล้ว เขาจะไปนอนตรงนี้ครับเขาจะนอนข้างแบบนอนข้างล่างอะข้างล่างข้างล่างพื้นอะครับ
อ๋อละพื้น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 เหรอครับ
แล้วเขาก็จะให้แมวอะครับไปนอน พื้นเนี่ยครับพื้นอะ
อ๋อสมมติอะตามผมมาตามผมมาคุณกัน อะสมมติผมนอนอยู่ตรงนี้
คุณว่าไงนะ อา
เขาจะนอนตรงไหนอะ
เขาเนี่ย เขาเนี่ยครับเขาจะนอนโดยการเอาขเอ่อเท้าขาไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วเขาก็เอาคอขึ้นมาพาดไว้ตรงนี้ครับแล้วก็นอนแล้วนอนนอนอย่างงี้แหละครับแล้วก็คุณว่าเป็นไงคุณว่าไงครับ
อืม ผมว่ามันก็ได้นะถือว่าเขาเสียสละให้เรานอนบนเตียงใหญ่
อาแล้วแต่คือเขาจะจ้องมองคุณตลอดเลยครับแบบนอนนั่งอยู่ตรงเนี้ยนั่งนอนอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยถือว่าเขาทำดีไงเขาเฝ้าดูแลเราเขาเป็นห่วงคอย take care ดูแลโอ้โหเหมือนกัน
อืมคุณแบบคุณไม่กลัวแบบว่าเออหลับๆอยู่แล้วตื่นมาแล้วเห็นแบบตัวอะไรไม่รู้จ้องจ้องตาคุณอยู่ตรงเท้าแบบตรงเท้าเหรอครับ
เอ้ย เอาก็แฟนคุณไงคุณจะกลัวอะไรเราก็เขาดูแลใส่ใจโอ้โห
<chuckles> อ๋ออืมใส่ใจโอเคก็นั่นก็ได้นะครับธงเขียวนะครับ
อ่า อ่า ครับเขียวครับเขียว
อ๋อธงเขียวธงเขียว
อ่าต่อมาครับ
ต่อมานะครับเวลาแบบคุณอาบน้ำอย่างเงี้ย เนี่ยมาห้องน้ำ
เอากระตุกห้องน้ำ
ไอ้เขียวเนี่ยห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำเนี่ยก็คือแบบสมมุตินะคือแบบเวลาคุณเนี่ยคุณมาขี้อย่างเงี้ย
น้ำซุป อ่า
แต่เขาเนี่ยเขาจะไม่ชอบให้คุณนั่งอะแล้วคุณแบบคุณต้องใช้วิชาแบบเออใช้เท้ายันซ้ายกับยันขวาเพราะเขาไม่ชอบให้คุณเนี่ยเออเอาตูดไปแบบไปติดโถอะครับไปโดนโถอะเพราะเขารู้สึกว่ามันสกปรกแล้วเขาเป็นห่วงคุณนะครับคุณรับคุณรับคุณไหวไหมเนี่ย
อ๋อ อ๋อเอาได้ครับได้ครับผมว่าได้ครับผ่านครับ
คุณว่าคุณไหวไหม แบบ จูใช้วิชาแบบเอาขาพาดซ้ายพาดขวาอะครับแล้วก็อยู่กลางอากาศอะ
อืม โอ้ยได้ครับสำหรับเฮ้ยเพื่อคนที่เรารักเรายอมไม่ขี้ได้ครับ
โอ้โฮ อื้อฮือไม่ต้องขี้เลย
ใช่ครับ
อืม ไม่ต้องขี้เลยอืมก็นั้นก็ธงเขียวเนาะครับเนาะ
ครับผมธงเขียวครับธงเขียวครับธงเขียว
ธงเขียวเนาะ เอมึงรับได้ทุกอย่างเลยไอ้
เนี่ยแถมเนี่ยเห็นไหมมีโถขี้มีห้องอาบน้ำด้วยเราก็ไม่ต้องขี้ไงเราก็อาบน้ำอย่างเดียว
อ๋อ อ๋ออาบน้ำเออไม่ต้องขี้นะครับอาบน้ำอย่างเดียว
ใช่ครับ
โอ้โฮ คุณนี่ก็เก่งเหมือนกันนะเก่งเหมือนกันนะอืม
อะต่อมาครับ
มันอยู่ได้ไงเนี่ยอ๋อต่อมานะครับก็ สมมุติแบบเวลาคุณดูทีวีอย่างเงี้ย
ทีวีอ่า
เนี่ยเดี๋ยวคุณดูทีวีอย่างเงี้ย เขาเนี่ยครับเขาจะไม่ชอบให้คุณดูแบบตรงๆนะครับเขาจะชอบแบบว่าให้คุณเนี่ยครับไปแอบดูอยู่ข้างหลังเขาอะครับ
คือยังไงครับแอบดูคืออยู่ข้างหลัง
ใช่คือแบบเนี่ยคุณจะมานั่งดูอย่างเงี้ยข้างๆเขาไม่ชอบครับเขาไม่ชอบ
คือไงฮะ
คุณแบบเขาต้องมาอยู่ข้างหน้าเขาอย่างเงี้ยมาบังแบบแล้วก็ให้คุณมองเห็นแค่ครึ่งเดียวอย่างเงี้ย เพราะเขากลัวแบบกลัวว่าแบบมันจะมีอะไรแบบโผล่มาจากจออย่างเงี้ยเขาเป็นห่วงคุณนะ
อ๋อ อ๋อ อย่างนี้นี่เองเขากลัวแสงสีฟ้าเข้าตาผมหรือเปล่านะ
ใช่ ใช่ใช่ครับเดี๋ยวเขาก็เลยปกป้องแบบเอาตัวมารับแทนไง
แต่ว่าผมมีแว่นแว่นแว่นอะไรออฟออฟสักอย่างนะ
ใช่ๆคุณ อ๋อเขาแบบเขากลัวแบบโดนผิวอะโดนแขนโดนขาแบบกลัวผิวไหม้อะครับ
อ๋อ อ๋ออย่างนี้นี่เอง
แสงสีฟ้าใช่เขาเลยช่วยเนี่ยเขาบัง
อ๋อ ผมให้เขียวครับแต่ว่าเขาเป็นห่วงผม
คุณเป็นไงบ้าง
เทคแคร์ดูแลใส่ใจมาก
เป็นห่วงเอออืม อืมกูว่าเป็นห่วงได้ขนาดนี้มึงไม่ต้องดูก็ได้นะทีวี
หมดหมดยังครับหมดยังครับ
เหี้ยอะไรไม่มี หมดแล้วครับหมดแล้วครับหมดแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อก็คือโดยรวมใช่ไหมครับ
อืมโดยรวมคุณก็รับได้หมดนะเนี่ยก็ดีนะเนี่ยครับ
โดยรวมโดยรวมผมให้แดงครับผม
อ้าว
โอเคแล้วก็ขอจบการสัมภาษณ์ของผมไปเพียงเท่านี้นะครับโดยรวมโดยรวมผมให้แดงนะฮะ
แล้ว แล้วอ้าวอ้าว อ้าว แล้ว แล้วตลอดมาที่คุณให้เขียวนี่คืออะไรเหรอ
เราก็ให้เขียวไงครับก็ที่ผ่านมาให้เขียวไงแต่ว่าโดยรวมให้แดงครับ
อ้าว อ๋ออ๋อโอเคครับ โอเคครับ คุ